โครงการไม้ใหญ่ในเมือง Big Tree in Town ครั้งที่ 2 ปลูกต้นที่ใช่ในเมืองของเรา Right Plant Right Place องค์กรดิออลเพื่อสังคม เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไป และหน่วยงานต่างๆทุกภาคส่วน ได้เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ในเมืองเชียงใหม่ การปลูกต้นไม้ที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศของพื้นที่ท้องถิ่น รวมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาและปลูกต้นไม้ใหญ่เพิ่มเติม เพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และสวยงามเป็นเสน่ห์แก่เมืองเชียงใหม่ ก่อให้เกิดความร่มรื่น อากาศที่ดี ลดความร้อนของสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนในปัจจุบัน และเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในตัวเมือง โดยแนวคิดของโครงการคือ การรับกล้าไม้ใหญ่ไปปลูกในที่ของตนเอง เช่น หมู่บ้าน ลานจอดรถ สนามหญ้า โรงเรียน วัด สุเหร่า โรงพยาบาล โรงงาน โรงแรม คอนโดมิเนียม บริษัท มูลนิธิ หรือสถานที่ราชการ อย่างน้อยคนละ 5-10 ต้น เพื่อให้เมืองเชียงใหม่ มีต้นไม้ใหญ่ในเมืองปีละ 15,000 ต้น เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืน และเกิดพื้นที่ร่มได้ถึง 1.5 ล้านตารางวา ภายใน 5-10 ปีข้างหน้า มาร่วมกันปลูกต้นที่ใช่ในเมืองของเรา